โอเค Mindset 21 นะคะ ใช้ห้องทุกพื้นที่เท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ก็คือเรื่องราวของ no failure ค่ะ only feedback ค่ะ ไม่มีล้มเหลวนะคะ มีแค่ผลตอบรับก็แค่นั้นเองค่ะ แต่ว่าหลังจากที่มิกเรียน Certified Trainer ค่ะคำว่า feedback มิกก็ไม่ใช้นะคะ มิกขออนุญาตใช้เป็นคำว่า feed forward ได้ไหมคะ feed forward มันคือการ feedback เอางี้ feedback มันคือการที่บอกว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วอะค่ะ เราได้ทำอะไรไม่ดีบ้างนะคะ มันคือตรงนั้นแล้วมันทำให้ใจห่อเหี่ยวเนาะ แต่การที่เป็น Certified Trainer นะคะ ก็คือเราจะไม่ทำให้หัวใจของใครนั้นพังนะคะ แต่เราจะให้กำลังใจค่ะ เราก็เลยใช้คำว่า feed forward นะคะ นั่นก็คือการที่จะบอกว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีมันคืออะไรนะคะ แล้วตรงไหนที่เขาจะปรับปรุงเพิ่มและไปต่อค่ะ คือการเป็น feed forward เนี่ยมันคือบอกในสิ่งที่จะไปต่อนะคะ ก็คือถ้าจะพูดบางสิ่งบางอย่าง คือต้องให้ข้อสรุปและก็ทางเลือกให้เขาแก้ด้วยนะคะ แต่ feedback ค่ะ มันคือการแค่บอกเฉยๆว่ามันคืออะไรยังไงนะคะ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้มีช้อยในการไปต่อได้ ซึ่งมันก็แบบว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ ในความรู้สึกของมิกนะ และมิกคิดว่ามันไม่ได้ทำให้ใครเติบโตด้วยนะคะ โอเค ในตอนที่เราเรียนคอร์สสดกันนะคะ ก็จะมีหน้าตาแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้เนาะ ทุกคนจะจำได้เนาะ เวลาที่เรา feed forward กันค่ะ ก็คือ พูดในสิ่งที่เขาทำได้ดีนะคะ 3 อย่างค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะในสิ่งที่เขาควรจะต้องปรับปรุงนะคะ แต่จะเป็นการพูดประมาณว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีค่ะ อย่างเช่น พูดจาชัดนะคะ กล้องดีค่ะ แสงดีค่ะ ข้อมูลดีค่ะ มีการ call to action ค่ะ สิ่งที่อยากให้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าเพิ่มเสียงดังกว่านี้อีกสักนิดนึง หรือพูดช้ากว่านี้อีกสักหน่อยนะคะ เล่นกับคนดูบ้างเนี่ยค่ะ เยี่ยมเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนะคะ คือทำได้ดีจริงๆค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะก็บอกเขาไปนะคะ คือเราอยากจะบอกเขาแหละว่าเขาพูดเร็วเกินไป หรือเขาพูดช้าเกินไป แต่ถ้าสมมติว่าเราไปพูดว่าเมื่อกี้ที่พูดมาพูดเร็วไปหน่อยนะ แต่เราไม่ได้พูดว่าจริงๆแล้วว่าเขาควรจะต้องทำอะไรต่อนะคะ พูดช้ากว่านี้ หรือพูดในจังหวะไหนนะคะ หรือเวลาที่ใครบางคนกำลังฝึกขายของฝึกขายครีมอย่างเงี้ย แล้วเขาไม่รู้จริงๆว่าวินาทีไหนที่เขาจำเป็นที่จะต้องพูดคำไหนอะค่ะ เราบอกเขาชัดๆไปเลยแล้วก็ไปต่อเนี่ยจะดีกว่านะคะ โอเคโอ้ย มาที่เรื่องสินค้าเยอะมากเลย ขอโทษนะคะ ขอโทษ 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 ลืมนะคะ ว่ามีคนอื่นที่ไม่ได้ขายด้วยนะคะ <laughs> ลืมคิดว่าเทรนตัวแทนอยู่นะคะ โอเค มาทีนี้ค่ะ เวลามิกให้เหตุผลแบบนี้นะคะ เวลาที่มองที่ปัญหาค่ะ แล้วพูดตรงๆให้เปลี่ยนนะคะ ถามว่าได้ผลไหมได้ผลค่ะ แต่นะคะ มันเป็นการทำให้อีกคนนึงเกลียดค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ มันไม่ได้เป็นการเค้นทรัพยากรหรือศักยภาพในตัวของคนคนนั้นออกมาได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่เราบอกใครตรงๆ โดยที่เราไม่ได้ชื่นชมเขาก่อนค่ะ แล้วไม่ได้บอกสิ่งที่เขาควรปรับปรุงในแบบที่เป็น choice ให้เขาเลือก หรือว่าเป็นสิ่งที่เขาควรทำมันจะเหมือนแค่การติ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 ออกไปแบบนั้นค่ะ มันไม่สามารถทำให้ทรัพยากรในตัวของเขานั้นนะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นได้ มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราเป็นคนคนหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้คนตรงหน้าที่เขาได้ฟังเรา ที่เขาได้เห็นเราที่เขาได้คุยกับเรานะคะ ไปต่อค่ะแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ step นะคะ อันดับแรกค่ะ พูดในสิ่งที่เขาทำได้ดีค่ะลำดับที่2นะคะ feed forward ในสิ่งที่ต้องการเพิ่มเติมค่ะลำดับที่3นะคะ พูด overall ค่ะ คือพูดทั้งหมดนะคะว่ามันยอดเยี่ยมเพียงไหนนะคะ ในสิ่งที่เขาทำมาค่ะ โอเคสำหรับ mindset นี้นะคะ สามารถใช้ได้ตลอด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 ทุกวี่ทุกวันเลยนะคะ ใจเย็นๆนิดนึง เวลาที่ตัวเองจะพูดบางอย่างนะคะ อย่าลืมค่ะชมคนอื่นก่อน เทคนิคนี้ใช้ได้ดีมากๆค่ะ เวลาที่เราคุยแชทค่ะ เวลาที่เราคุยแชทนะ แล้วมีคนสนใจค่ะ เราถามเขาก่อนนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ พอเขาพูดมาว่าเขาคิดแบบนี้ค่ะ เราก็ชื่นชมในความคิดเขาก่อนนะคะแล้วก็ไปต่อใส่ข้อมูลของเรานะคะ ไปต่อขายต่อได้เลยนะคะ โอเค มาจบค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อ Mindset 12 ค่ะ